สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 10 พฤษภาคมค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงพักฐานหลัง FOMC Rally และกำลังอยู่ในโหมด Wait and See ก่อนรับรู้ข้อมูล CPI สหรัฐคืนนี้ค่ะ ราคาน้ำมันดิบพลิกสถานการณ์จากติดลบหนักกว่า 2% ระหว่างวัน จากความกังวลเศรษฐกิจจีนกลับขึ้นมาปิดบวกเล็กน้อย รับข่าวรัฐบาลสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะซื้อน้ำมันกลับคืนคลังสำรองยุทธศาสตร์ หรือ SPR ปลายปีนี้ ประกอบกับ EIA เผยรายงานแนวโน้มพลังงานระยะสั้น หรือ Short Term Energy Outlook ปรับเพิ่มประมาณการ demand ตามฤดูกาลพร้อมปรับลดคาดการณ์ supply น้ำมันดิบสหรัฐลงทั้งปีนี้และปีหน้า ประกอบกับมาตรการลดผลิตของ OPEC Plus น่าจะหนุนราคาน้ำมันดิบต่อไปอีกหลายเดือนข้างหน้าค่ะ จีนส่งออกโตช้าลงในเดือนเมษายน สะท้อน demand โลกอ่อนแอ ยอดนำเข้าหดตัวชี้ demand ในประเทศยังฟื้นแบบกระท่อนกระแท่น และผลกระทบทางอ้อมจากเศรษฐกิจโลกนำเข้าชิ้นส่วนเพื่อผลิตสินค้าส่งออก นักวิเคราะห์บางรายคาดว่า รัฐบาลปักกิ่งจะประเมินสถานการณ์ว่า ภาคบริการเติบโตแข็งแกร่งเพียงพอที่จะช่วยลดอัตราว่างงานในหมู่คนหนุ่มสาวหรือไม่ เนื่องจากการแก้ปัญหา unemployment เป็นวาระจำเป็นเร่งด่วน นักกลยุทธ์KTAM เชื่อจีนควบคุมเศรษฐกิจตามเป้าหมายต้องฟื้นการเติบโตให้สำเร็จในปีนี้ ตลาดพักฐานย่อลงควรฉวยจังหวะเติมเกมบุก เน้น 2 กองทุนที่เชื่อว่า upside สูง บนสมมติฐานปัจจุบันได้แก่ KT Energy และ KT China ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการโอกาสสร้างผลตอบแทนทั้งในสภาวะตลาดตราสารหนี้ขาลงและขาขึ้น ผ่านการใช้ตราสารอนุพันธ์ เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดจากความผันผวนของตลาดด้วยการลงทุนแบบ Absolute Return อย่าพลาดกองทุนเปิด KTAM Absolute Return Bond หรือ KTARB ซึ่งเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือซับซ้อน มีความเสี่ยงกองทุนระดับ 4 เน้นลงทุนในกองทุน Jupiter Strategic Absolute Return Bond Fund กองทุนหลักเพียงกองเดียว ในชนิดหน่วยลงทุนคลาส I ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของ NAV เปิดเสนอขายครั้งแรกแล้ววันนี้ค่ะ ถึง 12 พฤษภาคมนี้ คำเตือนกองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยง โดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ การลงทุนในหน่วยลงทุนกองที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน มีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป แม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์ในการลงทุนในหน่วยลงทุนอื่นมาก่อน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง รวมถึงควรขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนก่อนทำการลงทุนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เริ่มที่ SET Index ปิดที่ 564.66 จุด บวก 0.15% มูลค่าการซื้อขาย 52,794 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์ในกรอบแคบ โดยตลาดยังคงรอรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ และการขยายเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐ หลังจากตอบรับปัจจัยบวกจากผลประชุมเฟดไปแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ แรงซื้อจากต่างชาติยังเข้ามาหนุน โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มแบงก์ใหญ่ ช่วยผลักดันให้ดัชนีดีดขึ้นมาในแดนบวกได้ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 144,744 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.15% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 74 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยใกล้เคียงจากเปิดช่วงเช้า ทิศทางเงินบาทยังคงแข็งค่าสวนทางสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค โดยต่างชาติค่ะ เข้าซื้อพันธบัตรไทยค่อนข้างมากถึง 25,000 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นพันธบัตรระยะสั้น เนื่องจากนักลงทุนมองว่าเงินบาทมีแนวโน้มจะแข็งค่าได้อีก ส่วนฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่บรรดาบริษัทญี่ปุ่น เปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาด ทำให้ตลาดมองว่าบริษัทจดทะเบียนรายอื่นๆ มีแนวโน้มจะรายงานผลประกอบการออกมาดีเช่นกัน นิกิปิดไปที่ 29,242.82 จุด บวก 1.01% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังจากจีนเปิดเผยข้อมูลการค้าที่อ่อนแอลงในเดือนเมษายน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,357.67 จุด ลบ 1.10% ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ โดยนักลงทุนระมัดระวังการซื้อขาย ก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค รวมทั้งการประชุมของบรรดาผู้นำทางการเมืองของสหรัฐ เพื่อหารือกันเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ 33,561.81 จุด ลบ 0.17% S&P 500 ปิดที่ 4,119.17 จุด ลบ 0.46% และ NASDAQ ปิดที่ 12,179.55 จุด ลบ 0.63% ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันอังคารค่ะ โดยถูกกดดันจากการเปิดเผยผลประกอบการที่อ่อนแอของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่ง ขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของเฟด CAC 40 ปิดที่ 7,397.17 จุด ลบ 0.59% DAX ปิดที่ 15,955.48 จุด บวก 0.02% และฟุตซี่100ปิดที่ 7,764.09 จุด ลบ 0.18% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารค่ะ เพิ่มขึ้นมา 0.8% ปิดที่ 73 ดอลลาร์ 71 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากมีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐมีแผนที่จะซื้อน้ำมันดิบเพื่อเติมเต็มคลังสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก 0.6% ปิดที่ 77 ดอลลาร์ 44 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ค่ะ โดยรับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนพากันเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารของสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งเดือนมิถุนายนบวก 0.48% ปิดที่ 2,042 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ